อ่า ทำไมถึงไม่มีแสง เวลาเปิดสายวัดแสงจะพุ่งไฟ แต่ถ้าเป็นที่ผอพูดเมื่อกี้ถ้าเป็นวังหลวง วังหน้าแสงไฟที่เจียไม่ขึ้น จริงด้วย เห็นไหม เป็นสายวังหลวง แล้วพระจะไม่มีแสง เวลาตัดเจียตรงเนี้ยจะไม่มีแสงไฟพุ่ง เพราะ แปลกเหมือนกันทุกครั้งสังเกตถ้าเป็นสายวังหลวงสาย วังหน้าจะไม่มีแสง แสงที่พุ่งเห็นไหมคะ อันนี้ค่ะ สวยงามมากค่ะ ดีใจกับผู้ที่จองหนึ่งเก้าสาม นี่ที่ที่ผอให้เป็นขวัญใจคนจนนะคะ เฉพาะตอนที่ก่อนเปิดหีบ แต่พอเปิดหีบแล้วก็ไม่ได้ให้เป็นวัดใจนะคะ ถือว่าสวยมากอีกอีกหีบหนึ่งเป็นไงบ้างได้เห็นกัน เพิ่งมาใหม่วันนี้
ก็กับได้มาชมบารมีค่ะ ถือว่าเข้ามาในสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์อะค่ะ